พันสองขึ้นแปดไม่ติด แปดไปหกโหไอ้เฮีย
หาอะไรจาน
เอ้ยเอ้ยเออขานี่ว่ะ
หามันต้องใช้อ๋อ
แตก
สักพักหนึ่ง
แตกแล้วอีกที
อีกที
แตก อีกทีถ้าอีกทีนึงอ่ะอีกทีนึงกดกดอีกคนนั้นจะอยู่ไหม
กด แล้วแต่
หรือว่าจะ
อีกทีหนึ่ง หมายถึงว่า
แตกตอนนี้ขาแตกสองจะเอาขาแตกสามแตกสี่ ตอนนี้แตกหกติดแล้วเนี่ยหกทีติดแล้ว
ถ้าอีกทีหนึ่งไม่มันไม่มั่นใจฮะ
งั้นเดี๋ยวผม
อีกทีหนึ่งก็จะ
โอเคห้าแปด ถ้ากดยาแค่สองขวดเอ้ยสาม เท่าไหร่
กดกดยาไปเลยมันสามสิบขวดมันไม่มัน จริงๆมันไม่ถึงแต้มมันไม่ถึงแต้มแสนหรอกสามสิบขวดมันสามสิบเอ็ดล้านสองใช่ไหม
อืม เอาเลยนะ
อ่าจานรีรีรอบหนึ่งแล้วทอยเต๋าให้ได้แต้มแปดร้อยกันติดกันสองครั้งอ่ะ จานรีรีก่อนครั้งหนึ่งออกแล้วเข้าแนวใหม่ก่อน
ออกแนวใหม่อ๋อออกไปที่เลือกตัวละครใช่ไหม
ใช่ เนี่ยตื่นเต้นตีแนวนี้ตีแนวหนึ่งเดียวเนี่ย
เอาไงเอาแนวไหน
ไม่รู้รู้
เอาแนวไหน
แนวนี้แหละจานมันต้องติด
ไปเขาเต๋าปรับหนึ่ง
สี่หกสี่สิบหกแปดร้อยสองครั้งติดนะ เก้าแปดเก้าหกสี่แปดสี่หกหกเก้าหนึ่งห้า แปดแปด แปดสองติดมันยากแล้วเนี่ย ยากยากจัง เรียวสองครั้งกดลงทะเบียนอืมแล้วแม่งกูกดกูลืมกดใช้เค
พอ safeguard นี่จะเป็นยังไง
เนี่ยจานนี้ก็ได้เก้าร้อยสองครั้งนี้ก็ได้เอาเลย
เอาเลยนะ โอเคกดอันนี้ปุ๊บปุ๊บ
จานเลยเซฟการ์ดนะ
รีหนึ่งรีสองลงทะเบียน safeguard ปุ๊บเอาแล้วนะ
เอาเลย
ไอ้ติ๊ด
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย เอ้ย
ไอ้สัส
ได้แก้บนด้วยจ้า
เศรษฐีไม่ดี ไอ้สัสของจริง
โอ้ บอกแล้วโอ้ยตื่นเต้น
เออเออโอเค
เยอะ
ไง
ยอด
ของจริงไม่ดีเก้าร้อยสองทีสูตรเยอะชิบหายเออเออเออ
ของจริง